สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงเทสโก้โลตัสประชาชื่นนะฮะ วันนี้ผมก็มาขี่โซนนี้บ้างนะครับนะ โซนประชาชื่น โซนบางซื่อ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาไปกิน ร้านข้าวขาหมูร้านหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดวิ่งไปก็คือวิ่งไปตามเนี่ยนะ คลองประปานะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงนะฮะ แต่ถ้าเกิดวิ่งไปตามเส้นคลองประปามันก็จะง่ายไปนะครับนะ วันนี้ผมก็จะเลาะคลองเปรมประชากรนะครับ ส่วนไอ้คลองประปาเนี่ยก็คือคลองประปานะครับคนละคลองคือผมจะมาเฉลยทางนั่นแหละนะครับนะ จะขี่แบบเลาะไปเลาะมานะครับนะสนุกดี โอเคนี่ก็10 โมงกว่าแล้วนะครับนะผมไปดีกว่านะครับ ผมกลัวว่าตอนเที่ยงคนจะเยอะโอเคไป โอเคครับไปกันเลยครับ อยากไปเลี้ยวเข้าซอยนี้นะต้องซอยข้างหน้า ขี่ไปตามเนี่ยคลองประปาเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงร้านนะครับนะ แต่วันนี้ ไม่ครับนะขี่ไปง่ายๆไม่สนุกครับ โอเคถึงสะพานตรงเนี้ยนะมีซอยโอเค รถไม่มีก็เลี้ยวเลย นะครับ เดี๋ยวไปจนสุดซอย จะมีทางเข้าคลองนะก็วันนี้จะวิ่งสองคลองนะครับคลองประปากับคลองเปรมประชากรนะครับ ก็จะ เลี้ยวเข้าเลี้ยวออกสลับกันไปสลับกันมานะ ซึ่งผมเคยมาสำรวจบ้างแล้ว ไม่ได้วิ่งแถวบางซื่อมานานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปแวะบึงฝรั่งนะครับเนี่ยฮะ ขี่กรุงเทพไม่รู้กี่ร้อยคลิปแล้วมันก็ยังมีทางนะครับ ผมพูดออกบ่อยนะครับว่า กรุงเทพจะมีที่ให้ไปไหมแต่มันก็ยังมี เห็นไหม เลาะมาคลองนี้นะครับ เนี่ยนะครับมาจากคลองประปาซอยนี้ เอาจริงๆนะครับ ตรงไปเนี่ยผมก็ไม่รู้มันตันหรือมันเข้าจากซอยอื่นได้นะครับนะ เพราะผมเคยเข้าจากซอยนี้ <laughs> ผมก็เลยมาจากซอยนี้นะฮะ แล้วเนี่ยก็จะเลาะไปตามทางนะครับนะ นี่คือเลาะคลองเปรมประชากรไป โอเคไปกันต่อครับ ไอ้ทางคลองเนี่ย นะ ข้อเสียคือมันไม่ต่อกันสักทีเดียว แล้วผมก็ต้องไปวิ่งฝั่งนู้นต่อนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้เดี๋ยวมันก็ ติดนู่นติดนี่แล้วนะครับ ขึ้นสะพานนี้แล้วก็ไปต่อฝั่งโน้น คลองเปรมประชากร ตรงนี้นะ อ่าฮะ เดี๋ยวผมขอเก็บกล้องก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ทางตรงเนี้ย นะ เดี๋ยวมัน หน้ากล้องโดนราวสะพานเนาะ
A few moments later.
ขึ้นมันได้อย่างทุลักทุเลนะตรงนี้ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นต่อนะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ เข้าคลองต่อ ชวบ โอเคครับ ทางนี้ไปได้นะครับแต่นะ ข้างหน้ามีเขียนนิดนึงแล้วมันจะมีรั้วเขียวอย่างนี้ต่อนะครับนะ แต่ถ้าวิ่งฝั่งนู้นนะครับมันติดต้นไม้ติดต้นกงต้นกล้วยเห็นปะ ผมเคยมานะครับ เข็นนิดนึงไม่เป็นไรนะครับนะ ความจริงจะขี่ก็ได้มันก็แค่เล็กนิดนึงนะครับทางแต่มัน เข็นดีกว่า นะ เพราะว่าเข็นไม่ไกลผมเคย ไปทางนี้ ทางนี้ที่ว่า เนี่ยความจริงอ่ะมันก็วิ่งได้เห็นป่ะทางปูนเนี่ย นะ แต่ผม ขอเข็นดีกว่าเพราะว่า ทางมันเล็กเกิน นะครับ เพราะเราเข็นเนี่ยเรา control ได้นะฮะ เนี่ยเห็นไหม แค่ตรงนี้ก็มีรั้วแล้วนะครับ ขี่ไปได้ต่อ ฝั่งโน้นนะครับนะ ไปยากกว่าอีกนะครับมันมีต้นไม้ ฝั่งนี้มันแค่ ตรงกำแพงเมื่อกี้นี้แค่นั้นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวขี่ไปข้างหน้ามันจะมีศาลนะครับ เป็นศาลชื่อกงนะ เราต้องข้ามสะพานไป ไงลูก ไม่ดุนะ นะ ป่ะ น่าเบื่อหมา ครับ เลาะชุมชนริมคลองไปเนี่ย นะ ทางไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะติดผ้าที่เขาตากหน่อยนิดนึงนะ นะทางในชุมชนใช้ร่วมกัน นะครับ ขี่ไปก็ระวังเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะครับ ตกคลองอะตรงนี้มันไม่ตกหรอก แต่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวกระจกเขาหลุด ทางนี้ก็เป็นทางในชุมชนที่เขาก็ยังใช้กันอยู่อะนะชาวบ้าน ถ้าจำไม่ผิดไปข้ามสะพานข้างหน้า นะครับ ถ้าออกไปเจอศาลแปลว่าใช่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว บางซื่อ อุ้ยโทษครับ น่าจะข้ามตรงนี้ป่ะ จำไม่ได้ว่ะ ข้างหน้ามันจะมีบึงฝรั่ง น่าจะใช่ขึ้นสะพานนี้แหละ นี่ไงศาลจื้อกงนะครับ ไป เอาไว้ออกซอยข้างหน้า แล้วก็ขึ้นไปตรงทางด่วนเลยนะครับ ทางคลองทางอะไรอย่างเงี้ยมันมีทั่วไปหมดนะครับในกรุงเทพนะ ความจริงขี่เลาะคลองประปาไปเรื่อยๆมันง่ายกว่าเยอะเลยนะ ดันไม่ขี่มาขี่ทางอะไรวะเนี่ย ไปซอยละ
เมื่อวานพี่เขยทำไก่แบ่งมาให้ครึ่งตัวเมื่อวานไม่ วันนี้กินบอก
นี่ครับเลี้ยวไปตรงนี้ศาลจื้อกง จะไปดูก็ได้ นะฮะ ขี่เลาะท่องเที่ยวในกรุงเทพนะครับขี่ไปเรื่อยๆนะ อย่าไปคิดอะไรให้มันมากมาย เข้าไปดูดิศาลจื้อกง เนี่ย ศาลเจ้าพ่อจื้อกง ศาลเจ้าพ่อ แต่เหมือนวันนี้ศาลปิดว่ะ อ่ะ โอเค ออกทางไหนวะ ผมต้องหาทางไปแบบว่า ลอดใต้ทางด่วน พอเจอทางด่วน เราก็จะเจอทาง เข้าบึงฝรั่ง มาตามชุมชนอย่างนี้ก็งงดีเหมือนกัน เยอะนี่ก่อน แต่ที่รู้อ่ะผมเห็นทางด่วน ข้างหน้าแต่ผมไม่รู้ลอดยังไง ลืมทางไปแล้ว มันจะมีทางแบบ เลี้ยวข้างโรงงานอะไรสักอย่างนะ ไม่ได้มานานลืมว่ะ ถ้าเจอทางลอดใต้ทางด่วนอะไรก็สบาย นะครับ โอเค งั้นทางนี้แหละ เพราะมอเตอร์ไซค์เขามา ที่เราเชื่อ เจ้าถิ่นเขาก็ดีนะมอเตอร์ไซค์ที่เขาวิ่งบ่อยๆโอเคนี่ไงตรอกเล็กๆ ทางนี้ทะลุ ใช่ใช่ใช่ มา นี่แหละตรอกนี้แหละ นะครับ นี่ไง ลอดใต้ทางด่วน เอ๊ะเราลงงานไปไหน ไม่รู้มาคนละทางหรือเปล่า หรือเราจำผิดไปเอง นี่ครับทางด่วนเจอแล้ว อันนี้รางรถไฟสายใต้ทางด่วน ข้ามไปพระราม6ดีวันนี้เอารถใหญ่มานะครับ โอเคข้ามทางรถไฟครับ อันนี้รถไฟสายใต้ นะครับ ข้ามเลย จำไม่ได้แล้วข้ามตรงนี้หรือเปล่า ข้ามขอให้ข้ามได้ก่อน ตามมอเตอร์ไซค์เข้าไป ตรงนี้ ข้ามมาได้ละ
ห้องนี้มันเกี่ยวยังวะ
โอเคเดี๋ยวผมพาไป ดูบึงฝรั่งนะครับชุมชนบึงฝรั่ง อยู่แถวนี้ เข้าตรงนี้มั่งเคหะของเขาอะนะฮะ นี่ตรงนี้ไง เคหะชุมชนบึงฝรั่ง เนี่ย บึงฝรั่งเป็นบึงใหญ่นะ ตอนนี้รู้สึกจะเป็นที่ดินของปูนซีเมนต์ไทย นะฮะ โอเคครับผมก็พามาถึงเนี่ยฮะตรงนี้เขาเรียกว่าบึงฝรั่งนะครับ ก็เป็นเหมือนเป็นเคหะนะฮะเนี่ยเป็นชุมชนการเคหะนะครับ เนี่ยฮะ ก็ บึงตรงนี้นะครับนะก็เป็นบึงกลางเมืองเลยนะ บึงใหญ่ ออกไปตรงนู้นถนนวิภาวดี ก็จะมีคลองนะครับนะคลอง เปรมประชากรนะฮะ เดี๋ยวใต้ทางด่วนตรงเนี้ยมันจะมีทางเล็กๆไปนะครับนะไปออกประตูน้ำ แล้วก็จะเลาะซอยไปนะครับ ไปทะลุถนนใหญ่คลองเปรม ทะลุไปได้ โอเคครับไปกันครับ ไป ออกจากบึงฝรั่งกัน ผมบอกแล้วผมจะวิ่งทางเล็กก็คือต้องไปทางเล็กนะครับ ความจริงวิ่งย้อนไป ไปทางคลองประปานี่ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ คือร้านที่จะไปกินมันอยู่ตรงคลองประปานี่แหละ นะ แต่ผมที่มาวันนี้เนื่องจาก ผมต้องการเฉลยทางเล็กนะครับ โอเค เราไปตามชุมชนเนี่ย นะฮะ เข้าไปให้สุดเส้นทางเลย นะ โอเค ทางมันก็ กวดเยอะหน่อยนะ โอเคเข้าคลอง นะครับเลาะคลองไป ช่วงวับ ไป ทางไหนครับ ทางไหนครับพี่ครับขอบคุณครับ ทางเล็กในชุมชน ก็สนุกดี นะครับ เลาะคลอง นะ ไม่ต้องข้ามคลองนะครับนะ แต่ต้องข้ามประตูน้ำเนี่ย ข้ามท่อ นี่ครับย้อนกลับมาที่บึงฝรั่ง นะ ทางนี้มอไซค์ไปไม่ได้ จักรยานฉลุย นะครับ ข้ามไปเลย โอเค ไม่ต้องข้ามคลองไปนะครับ ข้ามคลองเดี๋ยวหาที่ข้ามยากนะ โอเค ทางนี้จำง่ายๆพอถึงสะพานก็ลงเลย นะครับ ความจริงมันก็ไปต่อได้แหละคลอง นะครับแต่มันจะมี ทางกีดขวางของชาวบ้านเขาอยู่ นี่ถ้าไปทางนี้ไปทางริมคลองเลย นะครับ ทางนี้เลย ตามชุมชนนี้ไปเดี๋ยวก็ถึงนะครับ จริงๆทางริมคลองทางชุมชน ในทั่วกรุงเทพ นะครับ เมื่อก่อนผมคิดว่าฝั่งพระนครไม่มี จริงก็มีหมดแหละ นะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกล้าเข้ามาหรือเปล่า นะครับถ้าเข้ามาก็เจอ แค่นั้นเอง ออกมาริมคลองอะ เนี่ยความจริงเลียบคลองก็มาได้แต่เห็นว่ามันจะติด ของที่ชาวบ้านเขาเอามาวางนะ เนี่ยทะลุมาทางคลองใหญ่ นะครับ ไม่ใช่คลองใหญ่ถนนใหญ่ ถนนที่ใหญ่ขึ้นนะเรียกอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยเป็นไง พามาซอกแซกซอกแซก ก็ถึงบอกไงว่าทำไม ร้านอยู่ตรงคลองประปาแล้วพาวิ่งมาทำไมคลองเปรม เหตุผลที่พาวิ่งอ้อมนะครับ เพื่อจะได้แนะนำทางครับ นะ เดี๋ยวไปข้างหน้าเดี๋ยวผมก็เลี้ยวกลับคลองประปาเหมือนเดิมแล้วนะครับนะ เพราะผมก็หิวแล้ว ตรงไปข้างหน้าถ้าเกิดออกวิภาวดีขี่ไปนิดเดียวก็วัดเสมียนนารีแล้ว นะ ความจริงอ่ะจักรยานเนี่ยมันขี่ไปได้ทั่วหมดแหละ นะครับ ทางเล็กทางน้อยหรือทางใหญ่ไปได้หมด นะ ไอ้ข้างหน้า เขาเรียกอะไรอ่ะถนนอะไรวะ หมู่บ้านกลางเมืองอ่ะจำชื่อถนนไม่ได้ ถนนรัชดาภิเษกป่ะ ช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวตรงไปนะครับ มันจะมีร้านไอโกดังอะไรสักอย่าง นะ แล้วก็ขี่ตามซอยทะลุ คลองประปานะ เป็นไงวิ่งทางคลองสนุกสนุกนะฮะ วิ่งในเมืองบางส่งบางซื่อบ้าง นะ ข้ามถนนไปหมู่บ้านกลางเมือง ไอ้นี่ถนนไหนวะจำชื่อถนนไม่ได้จริงนะ จะข้ามไปก่อน ไปทางนี้เดี๋ยวไปออก ทะลุคลองประปาได้ นะไอ้ซอยตรงนี้เขาเรียกซอยปูนซีเมนต์ใช่ไหม น่าจะซอยปูนซีเมนต์ไทย เอาจริงผมก็ชักลืมชื่อถนนชื่อซอยแล้ว นะครับ แต่หาทางกลับเข้าคลองประปาให้ได้นะ อย่างอื่นค่อยว่ากัน นี่ไงซอยนี้เคยเข้ามา ในตรงร้านไอ้โกดัง2020 2021อะไรเนี่ยร้านเนี้ย นะครับร้านสีเหลือง โอเคเข้าซอยนี้เลย ก็จะไปคลองประปา มาหมู่บ้านอะไรอย่างนี้อีกแล้วเบื่อจัง เบื่อตรงที่ว่า มาทีไรงงทุกทีไอ้หมู่บ้านพวกนี้ เชื่อมาผมไม่เคยมีปัญหากับทางริมคลองมันพวกทางริมคลองมันบังคับไป แต่ผมอ่ะ มีปัญหากับทางหมู่บ้านนะ เพราะทางหมู่บ้านมันมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางงโอเคตามป้ายแล้วกันถนนประชาชื่น เดี๋ยวก็จะเข้าคลองประปาแล้วนะ พอเข้าคลองประปาแล้วผมก็ ไม่กลับไปเส้นคลองเปรมแล้วนะฮะ <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะ วิ่งคลองประปาก็ถึงนานแล้วจะวิ่งไปข้างหลังทำไมผมก็ยังไม่เข้าใจตัวเอง ว้าวตรงนี้สวยว่ะ ไป ตึกข้างหน้าหน้าเข้าประชาชื่น พอเข้าประชาชื่นปุ๊บก็เป็นเส้นคลองประปาก็ไม่งงแล้ว นะครับ ตามป้ายเลยประชาชื่นกับประชาชื่น ยังไงก็ต้องกลับมาเส้นคลองประปา นะ เมื่อจะมาเส้นคลองประปา จะไปวิ่งเส้นคลองเปรมเมื่อกี้ทำไม โอเค คลองประปาละ อีกไม่นานก็ใกล้จะถึงร้านแล้ว นะฮะ ถ้าเมื่อกี้แล้วคลองประปาตรงนี้มาเรื่อยๆนะ ป่านนี้ได้กินเลย <laughs> ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอก อ้อมสนุกสนุกเฉลยทางไงครับนะ ถ้าเกิดไม่อ้อมไปอย่างนั้นใช่ไหมครับนะ คุณอาจจะไม่ได้เห็นบึงฝรั่ง อาจจะไม่เห็นชุมชนคลองเปรมนะครับนะ ก็รู้สึก ถ้าข้ามสะพานตรงนี้ไปครับ ร้านหมูแดงในใส ตรงเนี้ย นะฮะเพราะไอ้ข้าวหมูแดงในไซใครก็รู้จักนะครับ ไม่จำเป็นต้องแนะนำนะ โอเค ทางตรงนี้ ข้ามได้ไหม ข้าม มีรถไหมเนี่ย ร้านข้าวขาหมูเนี่ยจะอยู่ตรง เซเว่นนะครับ ผมเคยขี่ผ่านแล้วเคยกินนะอร่อยดิ ผมก็เลยเอ๊ะ ว่าจะมาถ่าย ร้านนี้เคยกินมาตั้ง2 ปีแล้ว แล้วก็ คิดจะมาถ่าย ก็ไม่ได้มาถ่ายสักที นะครับ ก็ไล่เปิดดูนะครับนะ ดูในสมุดที่ผมจดเอาไว้ ว่ามีร้านไหนที่เรายังไม่เคยไปถ่ายบ้าง อยู่ๆก็คิดถึงร้านนี้ขึ้นมานะฮะ เมื่อเราคิดถึงเราก็ต้องมากิน ผมไม่อยากบอกเลยว่าทางเนี้ย ทางริมคลองประปาเนี่ย นะยิงยาวไปถึงแจ้งวัฒนะเลยนะ จริงๆนี่ถึงละ เซเว่น นี่ข้าวขาหมู โอเค นี่ถึงแล้วครับข้าวขาหมูที่ว่านะครับตรงเซเว่นริมคลองประปานะครับ ตรงเซเว่นนี่ครับข้าวขาหมูอร่อยนะครับร้านนี้ ร้านขาหมูริมคลองประปานะฮะร้านนี้ทีเด็ดเลยนะครับนะ อันนี้ผมสั่งมาเป็นกับนะครับนะชุดละ100นะครับอันนี้เนื้อหนังนะครับ บอกให้ร้านนี้โคตรเด็ด ราดลงไปนะครับ แล้วก็มีผักดองนะครับ นี่กระเทียมหน่อยนะครับ จัดปาก อร่อยครับ น้ำร้านนี้จะแบบเค็มๆนะครับ ไม่หวาน แต่เข้มข้นมาก อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ให้เยอะด้วยร้านนี้ ผักดองนี่ตัดเลี่ยนนะครับ นี่ต้องกินหนังหน่อยนะครับ ขาหมูเนื้อหนังเนี่ยสุดยอดแล้ว นะ นี่หนังหมูครับดูโอ้โหสีนี่สุดยอดเลยใช่ไหม สีนี่เป็นแบบสีโอวัลตินเลยอ่ะนะ โคตรสุดยอดของหนังหมูเลย นะ อร่อยจริงๆอ่ะ พวกข้าวขาหมูเนี่ย มันต้องใส่น้ำส้มหน่อยนะครับ มันถึงจะแหลม อ่ะ ลองกิน ร้านนี้เป็นขาหมูที่ อร่อยสุดนะ นี่ มันต้องกินหนังเปล่าๆนะครับ มันถึงจะฟินนะ ละลายในปาก ไม่เลี่ยน นะ ขาหมูร้านไหนกินเข้าไปแล้วไม่รู้สึกเลี่ยนนะครับ ร้านนั้นก็ถือว่าผ่าน แล้วร้านนี้รสชาติเข้มข้น ก็มากินกันได้นะครับร้านนี้ขาหมูโบราณริมคลองประปาอยู่ตรงเซเว่นนะครับนะถนนประชาชื่น มีเซเว่นใหญ่อยู่เซเว่นเดียวแหละนะครับคุณรู้จักร้านข้าวต้มสมพงษ์ไหมครับ เลยข้าวต้มสมพงษ์มาหน่อยนะฮะข้ามสะพานมา เจอเซเว่น ใช่เลยร้านนี้ ร้านนี้บ่าย 2เขาก็หมดแล้วนะครับนะก็ถ้าเกิดมาก็ มาก่อนเที่ยงแล้วกันนะครับคนไม่เยอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วไปแวะกินข้าวหมูแดงในไซหน่อยไม่ได้กินนานโอเคไป
A few moments later.
มีสองร้าน ร้านนายเล็กกับร้านนายไซ อร่อยเหมือนกันนะครับ แต่กินร้านนี้ร้านดังสั่งสองจานครับ นี่แดงกรอบกรอบล้วนนะ ร้านนี้อร่อยนะครับ น้ำราดอะไรพวกนี้อร่อยเหมือนเดิม นะครับ นี่ร้านนี้ พริกเต็มที่นะครับ แล้วก็ นี่ครับต้นหอม นี่ครับหมูกรอบครับหนังสวยน่ากินนะฮะ โอเคอร่อยเหมือนเดิมนะ งั้นผมไปละ โอเคครับ ผมก็ย้อนกลับมาที่คลองเปรมนะฮะ คือมาหาที่ปิดคลิปสวยๆนั่นแหละนะครับจะไปปิดคลิปที่โลตัสมันก็จะดูธรรมดาเกินไปนะก็ทำไมผมถึงไม่วิ่งกลับทางคลองประปานะครับ ก็เพราะว่าอยากมาย้ำเส้นทางไงคือแถวนี้นานๆมาทีนะครับนะ ก็ย้ำเส้นทางกันหน่อยนะครับนะ คือถ้าเกิด ขาไปไปได้ ขากลับต้องมาทางเดิมได้นะครับนะ ถ้าเส้นทางไปแล้วกลับสามารถกลับทางเดิมได้วันหลังมามันก็จะง่ายแล้วนะครับนะมันก็จะไม่ต้องนึกอะไรมาก แค่มาแล้วกลับทางเดิมให้ได้ แค่นี้แหละคือเทคนิคของผมครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปดีกว่าเนี่ยแดดโคตรร้อนเลยนะครับนะ ร้อนมากๆ โอเค ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ กด subscribe ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมพาไปไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ